ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 4 พฤษภาคม 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาในอนุสติคือพุทธานุสติกันอยู่นะคะ ในพุทธคุณ9ค่ะ อันประกอบด้วย พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น เป็นผู้ไกลจากกิเลส เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้วด้วยธรรม เป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ ดังนี้ โดยนัยยะพระบาลีที่เรา กล่าวกันบ่อยๆ ใช่ไหมคะ และคุ้นชินกันเป็นอัธยาศัยของชาวพุทธค่ะ คืออิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติค่ะ ซึ่งขณะนี้เรากำลังร่วมกันศึกษาโดยถึงสัทธาเทวมนุสสานังกันอยู่นะคะ โดยอรรถว่าเป็นผู้ทรงสั่งสอนด้วยประโยชน์ชาตินี้ ประโยชน์ชาติหน้า และปรมัตถประโยชน์ทั้งหลาย อันสมควรกัน ก็คือพระนิพพานนั่นเองนะคะ อีกประการหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงได้พระนามว่าสัทธา เพราะอาจว่าเป็นเหมือนนายกอง พระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้นำหมู่ นักศึกษาพึงทราบแม้ตามนัยยะแห่งนิเทศพระบาลี ดังนี้ว่า นายกองเกวียนย่อมนำหมู่เกวียนให้ข้ามพ้นกันดารไปได้ คือพาข้ามพ้นโจรกันดาร สัตว์ร้ายกันดาร ทุพภิกขภัยกันดาร และกันดารคืออดน้ำ คือพาข้ามพ้นไปให้บรรลุถึงซึ่งภูมิประเทศ อันมีความเกษมฉันใด พระผู้มีพระภาคทรงเป็นนายกอง ทรงเป็นผู้นำหมู่ ทรงนำหมู่สัตว์ทั้งหลายให้ข้ามกันดารไปได้ คือทรงให้ข้ามชาติกันดาร และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ส่วนในคำว่าเทวมนุสสานัง แปลว่าของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายคำนี้ตรัสไว้ด้วยกำหนดเอาเวไนยสัตว์ขั้นอุกฤษและด้วยกำหนดเอา ขั้นภัพพาบุคคล คือบุคคลผู้ควรตรัสรู้แต่แท้จริงพระผู้มีพระภาคทรงเป็นศาสดาแม้ของจำพวกสัตว์เดรัจฉานด้วยโดยทรงประทานพระอนุสาสนี ให้ฝ่ายข้างสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้นครั้นได้สำเร็จอุปนิสัยสมบัติด้วยการฟังพระธรรมแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเพราะเหตุอุปนิสัยสมบัตินั้นนั้นแลย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งมรรคและผลในอัตภาพที่สองบ้างในอัตภาพที่สามบ้างอันเป็นความจริงและได้กล่าวไปแล้วโดยส่วนของมันดุกะเทพบุตรนะคะ ซึ่งเป็นกบที่ถือนิมิตในพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้ตายลงขณะที่ไม้พลองกดลงบนศีรษะกบนั้นเมื่อตายแล้วไปบังเกิดบนวิมานสูง12โยชน์ในภพดาวดึงส์เป็นวิมานทอง มันดุกะเทพบุตรนั้นตื่นขึ้นมา ห้อมล้อมด้วยบริวารคือเทพธิดาเป็นจำนวนมากและได้ระลึกถึงกรรมว่าอะไรเป็นเหตุเมื่อรู้ว่าได้ถือเอานิมิตในพระสุรเสียงของพระผู้มีพระภาคทันใดนั้นมันดุกะเทพบุตรนั้นจึงได้เหาะมาพร้อมทางวิมานกราบนมัสการพระยุคลบาทของพระผู้มีพระภาคพระผู้มีพระภาค ถึงแม้จะทรงทราบอยู่ก็ตามก็ได้ตรัสถามว่า ใครรุ่งเรืองด้วยฤทธิ์ด้วยยศมีผิวพรรณอันงามยิ่งบันดาลทิศทั้งปวงให้สว่างไสวนมัสการกราบเท้าเราอยู่มันดุกะเทพบุตรกราบทูลว่าในชาติก่อนข้าพระองค์ได้เป็นกบอยู่ในน้ำมีน้ำเป็นโคจรขณะข้าพระองค์ฟังธรรมของพระพุทธองค์อยู่คนเลี้ยงลูกโคได้ฆ่าแล้ว พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธรรมโปรดแก่มันดุกะเทพบุตรนั้นธรรมาภิสมัยคือการตรัสรู้ธรรมได้มีแก่ปาณสัตว์ทั้งหลายถึง 84,000 ฝ่ายเทพบุตรดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลยิ้มแย้มกลับไปชนี้แล ฟังเรื่องนี้แล้วเราก็คงเห็นคุณอันประเสริฐแม้การน้อมศรัทธาไปในเสียงแห่งพระสัทธรรมเนื่องด้วยฟังไม่รู้เรื่องก็ตามแต่ก็เป็นปัจจัยให้เข้าถึงความเป็นเทวดา หลังจากนั้นก็ได้ตรัสรู้ในชาติที่สองนั้นเอง ฟังแล้วก็คงจะเป็นปัจจัยให้เรานั้นมีจิตโสมนัสยินดี มีศรัทธาตั้งมั่น มีปัญญากว้างไกลยิ่งขึ้นว่า แม้พระธรรมคำสอนอันประเสริฐที่เราได้ฟัง บางครั้งเราฟังรู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง แต่นั้นก็เป็นปัจจัยอันประเสริฐที่จะทำให้เรานั้นได้นอบน้อมในคุณอันประเสริฐ และด้วยเหตุแห่งการสั่งสมบุญไว้ดีเท่านั้น จึงมีโอกาสได้ฟังเสียงแห่งพระธรรม ที่เนื่องด้วยพระธรรมคำสอนของพระองค์ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะ ที่เกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว จะมีหูได้ฟังพระสัทธรรม ใน 7,000 กว่าล้าน จะมีสักกี่ท่านที่ได้มีโอกาสได้ฟังแม้คำสรรเสริญพุทธคุณว่า อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้น ซึ่งพวกเรานั้นไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียว แต่เรานั้นได้กล่าวสรรเสริญด้วย จะมีคุณเป็นอเนกอนันต์หาประมาณไม่ได้ ด้วยสัมมาทิฏฐิในกรรมสกตาปัญญา รวมถึงการเชื่อมั่นในคุณของพระศาสดาในพุทธคุณ รวมถึงการเชื่อมั่นในข้อปฏิบัติอันเป็นไปในมรรค มีสัมมาทิฏฐิเป็นประธานใช่ไหมคะ ก็เป็นเหตุให้เรานั้นสามารถตรึกตรองเป็นไปในสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะสัมมา อาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติและสัมมาสมาธิ อันเป็นโลกิยะเพื่อเข้าถึงอริยมรรคในโลกุตตระกระทำกิจด้วยการแทงตลอดอริยสัจสี่ค่ะ แม้น้องกบก็ได้เป็นเทพบุตรและมาตรัสรู้ไปแล้ว รวมทั้งขณะนี้ที่เราร่วมกันศึกษาในมัทธกุณฑรีนะคะ จะเห็นได้ว่าแม้ท่านผู้นี้นั้นไม่ได้เคยทำกุศลใดๆเลย แต่ได้น้อมระลึกถึงคุณของพระบรมศาสดาก่อนที่จะสิ้นชีวิต ก็ได้ไปเกิดในเทวโลก และกลับมาฟังพระสัทธรรมก็ได้ตรัสรู้เป็นพระโสดาบัน พร้อมกันนั้นก็ได้เกื้อกูลบุคคลผู้เป็นพ่อนะคะ ได้เข้าถึงโลกุตตรสรณคม นั้นก็คือได้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน ด้วยความอัศจรรย์ใจที่รู้ว่าลูกของตนนั้นแค่นอบน้อมด้วยการนอบน้อมทางใจเท่านั้นก็เป็นปัจจัยให้ลูกนั้นได้ไปเกิดเป็นเทวดา ท่านจึงมีความปีติโสมนัสและในที่สุดนั้นก็ได้มีโอกาสไปฟังพระสัทธรรมและประกาศตนเข้าถึงสรณะดังนี้นะคะ น่าอัศจรรย์หนอ น่าประหลาดหนอ วิบากของการทำอัญชลีนี้เป็นไปได้เช่นนี้แม้ข้าพเจ้ามีใจเบิกบานแล้วมีจิตเลื่อมใสแล้วถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะในวันนี้แล นี้คือคำกล่าวของพ่อของท่านมัทธกุณฑรีค่ะซึ่งเข้าถึงสรณคมด้วยโลกียะสรณคมก่อนเมื่อได้ฟังพระสัทธรรมแทงตลอดอริยสัจสี่แล้วจึงเข้าถึงโลกุตตระสรณคมค่ะ ในลำดับต่อมาก็คือ พุทโธซึ่งเป็นพุทธคุณในยะที่8นะคะส่วนที่ทรงพระนามว่าพุทโธก็เพราะความที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ควรรู้มีอยู่ทรงรู้สิ่งที่ควรรู้นั้นทั้งหมดด้วยอำนาจวิโมกขันติกญาณคือพระญาณอันเกิดขึ้นในที่สุดแห่งวิโมกข์มหาฎีกาว่าวิโมกข์หมายเอาอัครมรรคคืออรหัตมรรคเพราะพ้นจากปฏิปักขธรรมโดยประการทั้งปวงที่สุดแห่งวิโมกข์นั้นก็คืออัครผล คืออรหัตผล ญาณอันเกิดในอัครผลนั้นชื่อว่าวิโมกขันติกญาณเพราะเมื่อได้อัครผลนั้นแล้วจึงได้ญาณนั้นวิโมกขันติกญาณนี้ก็คือพุทธญาณทั้งปวงกับทั้งพระสัพพัญญุตญาณค่ะอีกในหนึ่งเพราะเหตุที่ตรัสรู้สัจจะสี่ด้วยพระองค์เองบ้างทรงยังสัตว์อื่นๆให้ตรัสรู้ตามด้วยบ้างเพราะเหตุนั้นจึงทรงพระนามว่าพุทโธ ด้วยเหตุดังกล่าวมาฉนี้เป็นอาทิก็ได้ก็แลเพื่อให้รู้ความข้อนี้ชัดในแห่งพระบาลีนิเทศก็ดีในแห่งบาลีปฏิสัมภิทาก็ดีทั้งหมดอันเป็นไปโดยนัยยะว่าพุทธิตาสัจจานีติพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าพุทโธเพราะตรัสรู้สัจจะทั้งหลายโพเทตาปชายาติพุทโธทรงพระนามว่าพุทโธ เพราะทรงยังหมู่สัตว์ให้รู้ดังนี้เป็นต้นบัณฑิตพึงนำมากล่าวให้พิสดารเทินซึ่งคงจะกล่าวได้ตามอำนาจของปัญญาของแต่ละท่านนะคะ ก็ขออัญเชิญบางส่วนจากชินาลังกาละมากล่าวให้ฟังเล็กน้อยซึ่งกล่าวบ่อยๆอยู่แล้วนะคะว่าพระผู้มีพระภาคทรงเข้ากรุณาสมาบัติทุกวันทุกวันทั้งเย็นและเช้าวันละ12แสนโกฏครั้ง ทรงเข้าพลสมาบัติก็ประมาณเท่านั้นเช่นกัน นี้ชื่อว่ามหาวชิรญาณที่สัญจรไปใน24แสนโกฏเมื่อจะพรรณนาเนื้อความแห่งปัญญาหาข้อนี้ว่าพุทธคุโนติโกโส คุณของพระพุทธเจ้านั้นคืออะไรพระไตรปิฎกแม้ทั้งสิ้นย่อมไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวไว้เพียงนิดหน่อยสมดังคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าจะพึงตรัสพรรณนาคุณของพระพุทธเจ้าโดยไม่ตรัสเรื่องอื่นตลอดกัป กลับพึงสิ้นไปในระยะเวลานานแสนนานแต่พระคุณที่จะพึงพรรณนาของพระพุทธเจ้าหาสิ้นไปไม่ อจินติยาทิตตังความไม่ควรคิดเป็นต้นคือภาวะที่ไม่พึงคิดเป็นต้นได้แก่ภาวะที่ไม่พึงคิดไม่พึงรู้ไม่พึงไตร่ตรองไม่พึงกล่าวพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้เข้าถึงพระคุณเหล่านั้นอันพระคุณของพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นแลที่ไม่รวมเข้าในสี่ส่วนคือรูปวิลาสญาณวิลาสวจนวิลาสอิทธิวิลาสย่อมไม่มีเป็นความจริงพระผู้มีพระภาคทรงเป็นผู้ที่ใครไม่พึงคิดไม่พึงรู้ไม่พึงเปรียบเทียบไม่พึงกล่าวแม้ด้วยรูปวิลาสเป็นผู้ที่ใครไม่พึงคิดไม่พึงรู้ไม่พึงเปรียบเทียบไม่พึงกล่าวแม้ด้วยญาณวิลาส แม้ด้วยวจนวิลาสแม้ด้วยอิทธิวิลาสค่ะ จริงอย่างนั้นพระผู้มีพระภาคนั้นใครไม่พึงคิดเพราะพระองค์ทรงล่วงพ้นวิสัยแห่งการคิดใครไม่พึงรู้เพราะพระองค์ทรงล่วงพ้นวิสัยแห่งการรู้ใครไม่พึงเปรียบเทียบเพราะพระองค์ทรงล่วงพ้นวิสัยแห่งการเปรียบเทียบใครไม่พึงกล่าวเพราะพระองค์ทรงล่วงพ้นวิสัยแห่งการกล่าวเพราะความที่พระพุทธคุณทั้งหลายลึกซึ้งคัมภีรภาพเมื่อบุคคลระลึกถึงมนสิการถึงพุทธานุสติฌานจึงไม่เกิดจะมีเพียงอุปจารสมาธิพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพรหมชาลสูตรว่าปุถุชนเมื่อกล่าวยกย่องตถาคตก็พึงกล่าวเล็กน้อยต่ำต้อยเพียงเรื่องระดับศีล เพราะมิใช่วิสัยของปุถุชนทั้งหลายนั้นเอง พระพุทธเจ้าจึงตรัสพุทธานุสติกรรมฐานไว้สำหรับพระอริยะทั้งหลายเท่านั้นโดยในเป็นต้นว่า มหานามะ สมัยใดอริยสาวกระลึกถึงตถาคต สมัยนั้นจิตของอริยสาวกนั้นย่อมไม่ถูกราคะกลุ่มรุม พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ทรงมีพระคุณทั้งหลายอันหาที่สุดมิได้ ฟุ้งไปแล้ว ทรงเป็นดวงอาทิตย์หนึ่งเดียวในพุทธเขตสาม พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นย่อมทรงทราบโลกนี้และโลกอื่น ย่อมทรงทราบสิ่งที่มีเจตนาและสิ่งที่ไม่มีเจตนา ย่อมทรงทราบสิ่งที่มีอยู่ในสันดานของพระองค์และที่มีอยู่ในสันดานของเหล่าสัตว์ เหล่าอื่นที่ล่วงไปแล้วที่ยังมาไม่ถึงอันมีอยู่ในบัดนี้ก็คือในกาลทั้งสามท่านทั้งหลายจงปรารภความเพียรจงทำความเพียรอย่าหยุดยั้งจงประกอบความเพียรในพระพุทธศาสนาจงกำจัดกองทัพแห่งมัจจุเหมือนช้างทำลายเรือนไม้อ้อฉะนั้น ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงบำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์เพื่อผู้อื่นให้บริบูรณ์ด้วยความไม่ประมาทเถิดการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าในโลกเป็นเรื่องยากการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยากความถึงพร้อมแห่งขณะเป็นเรื่องยากการบวชเป็นเรื่องยากการจะได้ฟังพระสัทธรรม เป็นเรื่องยากค่ะเราทั้งหลายนั้นได้มีโอกาสแล้วนะคะในการอันประเสริฐคือได้มีโอกาสศึกษาและฟังพระสัทธรรมซึ่งจะยังความไม่ประมาทเพื่อความไม่เกิดและเมื่อไม่เกิดแล้วเราก็จะไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายอีกต่อไปนะคะพระองค์ได้ตรัสไว้ว่า ผู้ใดไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ผู้นั้นละการเวียนว่ายตายเกิดแล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ โดยนัยยะที่9ภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าในข้อหนึ่งเพราะทรงมีโชคคือทรงถึงซึ่งฝั่งแห่งพระบารมีมีทานและศีลเป็นต้นอันทำความสุขที่เป็นโลกิยะและที่เป็นโลกุตระให้บังเกิดแก่พระองค์ 2. เพราะทรงทำลายข้าศึกคือกิเลสและทรงหักมารห้า 3. เพราะทรงประกอบด้วยภัคธรรม6ประการ คือ 1. ความเป็นใหญ่เหนือจิตของพระองค์ คือทรงความสามารถแสดงฤทธิ์ 2. โลกุตตรธรรม ทรงมีอยู่อย่างบริบูรณ์ 3 ยศ อันแผ่คลุมโลกสาม ซึ่งทรงบรรลุด้วยพระคุณตามที่จริงบริสุทธิ์ยิ่งนัก 4. สิริ คือพระสิริแห่งองคาพยพน้อยใหญ่ ทุกส่วนบริบูรณ์ด้วยอาการทั้งปวง สามารถยังความเลื่อมใสแห่งดวงตาและดวงใจ ของชนผู้ขนขวายในการดูพระรูปกายให้เกิด 5. ความสำเร็จประโยชน์ตามต้องการที่พระองค์ทรงตั้งไว้ เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่พระองค์ และเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่น 6. ความเพียร คือความพยายามโดยชอบ อันเป็นเหตุแห่งความบังเกิดขึ้นของความเป็นครูของโลกทั้งปวง ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนโดยย่อนะคะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะค่ะ